สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งกับ Stellaris นะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะเพราะว่าเนื่องจาก เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในเกมที่ผมเล่นคลายเครียดนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นอะไรที่แบบ สร้างความบันเทิงให้กับchannel ผมได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวอนาคตอาจจะเอา คลิปเกมเนี้ย มาเป็นซีรีส์ที่ 2 ของ Stellaris นะครับผม เท้าความก่อนละกันครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือ ผม เล่นเกมคลายเครียดเกมหนึ่งที่ผม ทำ ชาวพันธุ์ Nagyari นะครับผม Technocracy นะครับผมชนเผ่า เป็นสปีชีส์ Nagyari นะครับผม ถ้าสังเกตดีๆก็จะเหมือนแบบเผ่าคนแคระในพวกแนวแฟนตาซีอะไรพวกนี้นิดนึงนะครับผมที่เน้นหลักเรื่องของเทคโนโลยีนะครับผมก็เป็น Natural Engineer นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ เก่งด้านวิศวกรรมนะครับผมแล้วก็ Intelligence นะครับชาญฉลาดนะครับผมมีปัญหามีคุณลักษณะที่เป็นข้อด้อยนิดเดียวเองก็คือเรื่องของ quarrelsome ก็คือ ชอบถกเถียงกันนะครับทำให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยน้อยลง 10% อะไรเงี้ยครับผม ปกครองด้วยรูปแบบของ oligarchy ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหมแต่ว่าคือเลือกตั้งทุกๆ 20 ปีนะครับผมแล้วก็ เป็น fanatic materialism นะครับผมก็จะเป็นเรื่องเป็น ด้วย เน้นเรื่องของวัตถุนะครับผมการวิจัยอะไรพวกนี้แล้วก็ใช้หุ่นยนต์ Pacifist นะครับผม ไม่สนับสนุนสงครามนะครับสันติ เน้นวิถีทางแห่งสันติล้วนๆนะครับผม แล้วก็ อย่างอื่นก็จะเป็นอย่างเช่น มี เขาเรียกอะไรนโยบายนะครับผมก็คือ technocracy นะครับผมเน้นให้เมืองหลวงเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่านักวิจัยเหล่าผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์มาช่วยนะครับผมแล้วก็ เขาเรียก Byzantine bureaucracy นะครับผมก็คือ มีนักปกครองเนี่ยครับหรือราชการนะครับผม ที่สามารถสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแล้วก็ stability ได้ อันนี้คือเผ่าพันธุ์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผม อันนี้ย้อนความก่อนละกันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร คือด้วยเกมที่ผมเล่นคลายเครียด อันนี้วงเล็บนะครับคลายเครียด <laughs> คลายเครียด คือผมก็ตั้งไว้ว่าอะไรอะ Galaxy Size 600 นะครับผม แล้วก็ AI Empire เนี่ย ผมตอนแรกปกติมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 ใช่ไหม ผมก็ เกมนี้คลายเครียดนะ ก็ปรับเป็น 18 เลยละกัน นะครับผม เกมคลายเครียดใช่ไหมครับ เกมคลายเครียดนะครับ Advanced AI Start ปรับเป็น 18 เหมือนกันครับ หมายความว่าไง จักรวรรดิของ Empire เอ้ยจักรวรรดิของ AI ทั้ง 18 จักรวรรดิเนี่ย มีการเริ่มต้นก่อนหน้าเราเนี่ย หมดเลยนะครับผม มี Foreign Empire 3 มีMarauder Empire 2 นะครับผม ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ตั้ง Difficulty นะครับเป็นแคปตัน หมายความว่า AI เนี่ยมีโบนัสในเรื่องของอะไรเศรษฐกิจ งานวิจัยแล้วก็เรื่องของอะไรกองยานรบเนี่ยโบนัสเล็กน้อยเนี่ยครับเพิ่มนิดนึงนะครับผม เกมคลายเครียด ย้ำ เกมคลายเครียด ซึ่งอ่ะต้องยอมรับความจริงก่อนคือผมไม่ได้เปิด Iron Man Mode ผมก็กะว่าอ่ะจะตั้งกฎกับตัวเองนิดนึงคืออ่ะลองเล่นแบบนี้ดูโดยที่เล่นคลายเครียดก็คืออ่ะใส่สูตรนิดๆหน่อยๆนะครับคือตอนเริ่มต้นเกมก็ อัพทรัพยากรเต็มหมดทุกอย่างใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่ใช้สูตรนอกเหนือจากนั้น ใช้ อะไรอ่ะเขาเรียก finish research เนี่ยคือเร่งการวิจัยเนี่ย แค่ 10 ครั้งต่อเกมนี้นะครับผมไม่มีมากกว่านี้แหละแล้วก็เพิ่ม influence แค่ครั้งเดียวที่ผมทำนะครับผม ประเด็นคือ ผมขออนุญาตเอาโหลดเกมที่ผมตอนนี้เจอขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆได้เห็น อันนี้เป็นความฮาที่เกิดขึ้น นะครับ อ่ะ นี่คือผ่านไปทั้งหมด 37 ปีนะครับผมซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับเรามีจักรวรรดิเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ก็เต็มไปด้วยจักรวรรดิ เพื่อนบ้านเป็นมิตรบ้างเป็นไม่ไว้ใจเราบ้างเต็มไปหมดถูกไหมครับผม ประเด็นคือ ถ้าเปิด อย่าตกใจนะครับเพื่อนๆอย่าตกใจอย่าช็อกแล้วอย่าหัวใจวายตายก่อน กันก่อนนะครับผม ประเด็นคือ ทุก จักรวรรดิ นะครับผม relative power เนี่ยหรืออำนาจทางการเมืองเนี่ยเขาสูงกว่าเราหมดเลย overwhelm เราหมดเลยตอนนี้นะครับผม แต่เรื่องด้วย <laughs> การเล่นของผมนะครับ ผมไม่ได้สนใจอะไรเลยผมสนใจแค่โอเคทำยังไงให้ผมมีพื้นที่ที่โอเคอะไรปลอดภัยปกครองอะไรพวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออะไรคือ ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านหลายๆหลายๆรายนะครับผมอย่างเช่นอะไร ตัวนี้นะครับผม Empire of โหอ่านออกเสียงไงวะเนี่ย each อ่านออกเสียงไม่ถูกแล้วก็ Galactic Ish Correlation นะครับผมแล้วก็ จิบานี่ State โอ้ยอ่านออกชื่อยากมากเลยแล้วก็Iruso Cooperative นะครับผม ก็คือ 4 รายนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือนี่Iruso Cooperative นะครับผม Empire of Ish แล้วก็Galactic Ish Correlation นะครับผมแล้วก็ จิบานิ State นะครับผม 4 รายเนี้ยเดี๋ยวผมน่าจะเปิดอันนี้ได้ไหม นี่ นะครับผมน่าจะเห็นได้ชัดขึ้นเรามี4รายนี้นะครับผมที่เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับผมและผมสร้างความสัมพันธ์ไว้อย่างดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ทุกๆจักรวรรดิตอนเนี้ย เขาการันตี independency คือ เนื่องจากว่าผมอ่อนแอมากๆนะครับผมเป็นจักรวรรดิที่อ่อนแอมากที่สุด นะครับผม จักรวรรดิ4จักรวรรดิเนี้ยทำสิ่งที่เขาทำเหมือนกันเลย ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ก็คือเขาเรียก guarantee independency ก็คือ ยื่นรับประกันความ รับประกันอธิปไตยของจักรวรรดิเรานะครับผม4จักรวรรดิพร้อมกัน คือไม่ได้จริงๆไม่ได้พร้อมกันหรอกแต่ว่า ตอนนี้เรามี4จักรวรรดิ คุ้มครองอธิปไตยของเรา ประเด็นคือ ก็มีจักรวรรดิบางจักรวรรดิ demand vassalization นะครับผมต้องการให้เราอยู่ใต้อาณัติสักจักรวรรดิหนึ่งก็คือ อิรุโซครับ ต้องการให้เราอยู่ใต้อาณัติแต่จริงๆก่อนหน้านี้มันเรามีจักรวรรดิอื่น ส่งมาแล้วเหมือนกันนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะมีนี่มั้งใช่ไหม ไม่ใช่อันไหนนะไหนนะไหนนะนี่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  จิฮาบา จิฮาบานี่จิฮาบานี่นะครับผมก็ มีเหมือนกันนะครับผมเขามี คอสเบเล่นะครับหรือเหตุให้ทำสงครามเนี่ยกับเรา เพราะว่าเราปฏิเสธการ ยื่นปฏิเสธการอยู่ใต้อาณัติของเขานะครับผม ส่วนประเด็นคือ สถานการณ์ตอนนี้นะเกิดอะไรขึ้นคือ ผมไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้อาณัติใครเลย เพราะทุกสี่จักรวรรดินี้การันตีอธิปไตยผมหมดเลย ใครก็ตามที่มาจะมาประกาศสงครามกับผมเนี่ย ก็ต้องเจอกับอีกสามจักรวรรดิที่เขา คุ้มครองอธิปไตยผมอยู่ ขณะเดียวกันนะครับผมข้างบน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  เรามีนี่ มีหุ่นยนต์ครับผม Deterministic Exterminator นะครับผมก็คือ จักรวรรดิที่เป็นหุ่นยนต์ที่ เน้นเรื่องกวาดล้างนะครับผมไม่สามารถเจรจาอะไรใดๆทั้งได้ทั้งสิ้นเลยนะครับผมซึ่งเผอิญผมก็เป็นด่าน หน้าด่าน พอดี ถ้าผมโดนบุกมาสี่จักรวรรดินี้ก็มาเข้ามาช่วยผมเหมือนกัน อีกจักรวรรดิหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นที่ค่อนข้างเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยไว้ใจเราสักเท่าไหร่ก็คือนี่นะครับ Union of Vertirisus Primus นะครับผมก็ไม่ไว้ใจเราสักเท่าไหร่ ถ้าเขาบุกมาเมื่อไหร่ เราก็มีสี่จักรวรรดินี้ มาช่วยเหลือนะครับผม สรุปคืออะไร ในวิดีโอนี้ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นตัวอย่างอันหนึ่งของการเล่นเกมนี้นะครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องเป็น ต้องเข้มแข็งที่สุดในเรื่องของการทหารหรือนำเป็นผู้นำทางการเมืองนะครับผม เราสามารถใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของเราได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมอ่อนแอที่สุด ในบริเวณตรงนี้นะครับผมแต่อย่างน้อย 4จักรวรรดินี้คุ้มกะลาหัวผมอยู่ <laughs> ใช้คำว่าคุ้มกะลาหัวแล้วกันนะ ครับผมจะสังเกตได้ว่าอย่างเช่น Iruso Cooperative เนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกับจิฮาบ้านะครับ ถ้าผมไปอยู่ใต้นะอิรุโซเมื่อไหร่จิฮาบ้าก็จะไม่ค่อยชอบผมแน่นอนจิฮาบ้าก็ไม่ชอบอิรุโซนะครับผมเหมือนกัน อิริชก็เฉยๆกับ ไอ้ Galactic Ishni Correlation นะครับผม Ishni Correlation ก็เฉยๆกับEmpire of Irish ดังนั้น สถานการณ์ตอนนี้คืออะไรคือ จะเรียกว่าไงดีอะ ผมค่อนข้างปลอดภัยนะ แต่ผมอ่อนแอสุดอะเอาจริงๆ ดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเกมหนึ่งที่ผมอยาก ผมเล่นเพื่อคลายเครียดแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดู มันน่าสนใจมากๆ ผมก็เลยเอาคลิปทำคลิปขึ้นมาด่วนๆเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดู <laughs> ด้วยความตื่นเต้นด้วยแหละเพราะมันฮาดีตอนนี้นะครับผม ผมคงเอาไม่ได้เอาคลิปนี้มาไว้เป็นไลฟ์หลักของผมนะ แต่ว่าอาจจะรายงานสถานการณ์คร่าวๆให้ฟังว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไงนะครับผม แต่จะบอกว่าตอนนี้ผมก็สานสัมพันธ์กับ เพื่อนบ้านอันห่างไกลอันหนึ่งก็คือ Latex Combine นะครับผมซึ่งก็อยู่ห่างออกไป แต่เขาคงมาคุ้มครองอะไรเราไม่ได้นะครับผมแต่อย่างน้อยเราอาจจะ อะไรอ่ะจับมือกันไว้นะครับผมเพื่อเผื่อตอน Union Ventirisus Primus เนี่ยลุกลาเนี่ยเราแซนด์วิชเขาได้อะไรอย่างนี้นะครับผม นะก็ให้เห็นเลยนะครับผมว่า Stellaris ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณ อะไรอ่ะเก่งทางด้านการทหาร หรืออะไรยังไงอย่างเดียวนะครับผมมันเป็นเรื่องของความชาญฉลาดในเรื่องของการเดินเกมการเมืองนิดนึงดังนั้น นะครับสำหรับวิดีโอครั้งนี้นะครับก็ทำขึ้นมาด่วนๆด้วยความตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมพอเจอสถานการณ์นี้แล้วแบบมันยังไม่อยู่จริงๆอยากเอาให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ให้เห็นว่าเฮ้ยการเล่นแบบนี้มันก็ขำๆฮาๆได้เหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกเกมนี้คือเกมคลายเครียดนะครับเกมคลายเครียดของผม <laughs> เล่นเล่นเล่นแต่ให้เห็นสถานการณ์ว่าตอนนี้เป็นยังไงนี่ผ่านไปแล้ว37 ปีนะครับผมสถานการณ์ก็ค่อนข้าง ทุกเอาง่ายๆร้อนระอุพอควรแต่ว่า ผมมีวิธีที่ อะไรอะ วางตัวเองได้อย่างปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งคือไม่เข้าร่วมกับใครเลยเนี่ยผมก็จะ decline ออกไปอะไรเงี้ยนะครับผมเขาจะมี casus belli กับเราก็ตามเราก็ไม่สนเพราะเราก็มี อะไรอีก2จักรวรรดิคุ้มหัวเราอยู่นะครับผม <laughs> นะครับโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันอันนี้เป็นสั้นๆคลิปวิดีโอสั้นๆที่เอามาให้ฟังนะครับผมว่าสถานการณ์เกมมันสามารถพลิกผันไปยังไงได้บ้างนะครับผมแล้วก็ ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมไม่แน่ใจอาจจะเอาจากกาแล็กซี่นี้เอามาเล่าให้สู่กันฟังอีกไหมนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ขำๆฮาๆนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับแล้วก็ ไว้เจอในคลิปอย่างเช่น Kerbal Space Program หรือ Stellaris ของ สหประชาชาติโลกอีกทีนึงนะครับผมไงก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ